ข้างหลังจะไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมพอถึงเวลาปุ๊บขึ้นสด ออกอากาศสด อย่าเป็นภาระของเพื่อนหรือเอาเปรียบเพื่อนโดยการที่ตัวเองยังไม่แม่นแล้วขอใหม่ได้ไหมคะขอใหม่ได้ไหมคะอยู่อย่างเงี้ยบนเวทีทุกคนควรจะมีสิทธิ์ในการที่เหยียบเวทีใช้เวลาได้เท่าๆกัน นะช่วยกันรักกันก็ช่วยกันถ้ายังไม่แม่นยังไม่ชัวร์เดี๋ยวลงไปทวนข้างล่าง เขาบอกว่าสมมุติว่ามีกันคนละ2 นาที2 นาทีเป๊ะลงเลยลูก พี่ๆเขาจะเป็นคนบอกหนูเองหนูจะไปเจอพี่ๆทีมงานคอนเสิร์ต นะคะซึ่งเป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นเวทีเป็นครั้งแรกที่จะเจอมอนิเตอร์ของจริงแหละหลังจากที่พี่ตั้มสอนครั้งแรกที่ใช้ไมค์จริงเจอทุกอย่างของจริงหมดอย่างที่หนูฝันเลย เจอนักดนตรีมือฉกาจระดับประเทศ ที่เล่นให้หนูจริงๆหนึ่งครั้งในชีวิตคิดดูจะหาที่ไหนเจอนักดนตรีขนาดนี้มาเล่นให้เราร้องอ่ะ ใช่ไหมคะฉะนั้นเอาให้เต็มที่แล้วก็ใช้พื้นที่ใช้เวลาการซ้อมให้เท่าๆกันให้พอดีพอดีกันอย่างที่ครูบอกว่าถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่แม่นกลับลงไปซ้อมข้างล่าง ไปทวนกันเนาะช่วยกันแล้วก็ก่อนออกจากบ้านนะคะให้ไปไหว้พระที่ห้องครูใหญ่ ขอพรไหว้พระใครที่เป็นคริสต์ก็ขอพรพระเจ้า นะแล้วก็รองเท้าเจอพี่ๆเนี่ย ทีมงานคอนเสิร์ตอย่าลืมนะคะ การให้เกียรติ พี่ทุกคน ไม่ว่าเขาจะทำตำแหน่งอะไรก็ตามจำไว้ว่าถ้าหนูไม่มีพี่ที่เป็นสวัสดิการคอยหยิบน้ำซื้อน้ำซื้อข้าวให้หนูทาน หนูทำเองทุกอย่างไม่ได้ ไม่มีพี่คนไหนที่จะมาคอยวิ่งเปลี่ยนขาไม่เสียบแจ็คทำนู่นทำนี่ให้ตรงนั้นเวลาที่พี่คนไหนทีมงานเบื้องหลังจงให้เกียรติความสำคัญกับคนเบื้องหลังอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวที่ครูขอเลยนะคะ ทีมงานเบื้องหลังสำคัญมาก คุณจะดังได้เนี่ยไม่ใช่ด้วยตัวคุณคนเดียว ถามว่าทำไมคุณถึง มีท่าจำทุกคนจำได้ว่าเต้นเพลงนี้เดินมาถึงตรงนี้โป๊ะทำท่านี้เพราะอะไร เพราะ ทีมงานเบื้องหลังใช่ไหมคะครูสอนมา ให้ทำท่านี้นะโพสตรงนี้ท่านี้คำนี้ปุ๊บคนกรี๊ดเฮ บวกกับใช้ความสามารถส่วนตัวเสน่ห์ส่วนตัวทักษะส่วนตัว ทำไมถึงต้องพูดแบบนี้ทำไมถึงต้องแต่งตัวอย่างนี้เบื้องหลังทั้งนั้นเลยลูกที่ทำให้นะคะวันนี้เคารพเขาอย่างไรครูไม่รู้ว่าวันข้างหน้าหนูอาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์คนใดคนหนึ่ง ดังระดับ ยิ่งใหญ่มหาศาลบานตะไทยไม่มีใครรู้ วันหน้าวันไหน เจอพี่เขาก็ต้องไหว้ คนไทยถือมากนะคะสัมมาคารวะ พูดเล่นพูดหัวกันได้บ้างเอ้ยเฟี้ยวไม่อาเปรี้ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวได้บ้างบางเวลาและกับบางคน กับผู้ใหญ่บางท่านเท่านั้นที่ ไม่ถือกับบางท่านที่ถือไม่ได้ ห้ามลามปาม นะคะอาวุโสสำคัญมาก เวลาจะไหว้อย่างที่บอก ตั้งใจไหว้สวยไม่สวยไม่เป็นไร ขอให้ตั้งใจไหว้นะ เคารพผู้ใหญ่ให้เกียรติ เพื่อนร่วมงานให้เกียรติทีมงานให้เกียรติทุกๆคน แล้วหนูจะเดินไปที่ไหนก็ได้มันสง่ามากเดินไปที่ไหนรับรองได้ว่าไม่มีคนด่าไล่หลัง มีแต่คนชื่นชม นะคะ จะอยู่ในเส้นทางนี้หนูจำไว้เลยว่าต้องเปิดใจให้กว้างถ้าใครไม่พร้อมที่จะรับฟังคำติชม อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้เก่งให้ตายก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่า คุณใจไม่กว้างพอใจแคบปุ๊บก็ไม่มีคนให้โอกาสรู้สึก ไม่รู้จะร่วมงานด้วยทำไม ไม่รู้จะสนับสนุนทำไมโดยเฉพาะเราคนไทยอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งเก่งเท่าไหร่ยิ่งถ่อมตัวมากเท่านั้น จะยิ่งมีคนรัก นะ วันนี้เมื่อกี้นี้เพื่อนๆบอกว่า เดี๋ยวครูจะไปแล้วแต่ก่อนเราจะไปเนี่ยปิดตรงนี้กันเนี่ยก่อนเข้าไปนอนคือใครถ้าจะเก็บของคืนนี้ก็เก็บแต่ครูอยากให้เก็บหรือเก็บพรุ่งนี้เช้าที่คิดว่าทันแต่ห้ามนะถ้าพี่มาตามนี่9 โมงล้อไม่หมุนนี่มีเรื่องนะ
สิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ทุกอย่างค่ะ กระเป๋าของหนูนะคะกระเป๋าส่วนตัวนะคะ กระเป๋าลากของหนูนี่แหละค่ะ
เสื้อผ้าก็ยังไม่
ทุกอย่างเลยค่ะ
ที่ฝาก
เดี๋ยวพี่ทีมงานเขาจะจัดการมาเองอะเอาที่มันอยู่กับหนูตอนนี้ ที่หนูจะแพ็คได้ตอนนี้ นะคะคือถ้าใครที่ได้กลับเข้ามาในบ้านก็กลับใครที่ไม่ได้กลับก็จะได้ไม่ต้องกังวล
ไม่ส่วนตัวไปได้ไหมครับ
เอาไปซ้อมใช่ไหมคะ
เอา
ของที่ระลึก
อ๋อ <laughs> อันนี้ต้องปรึกษาทีมงานอันนี้ต้องปรึกษาทีมงานนิดนึงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ทีมงานเขาจะบอกได้เองถ้ายังแบบคือเอาวางไว้ก่อนหรือจะถือมาถามก็ได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถือมาถามแล้วก็ถ้าพี่เขาอนุญาตหรือไม่อนุญาตเดี๋ยวเขาจะบอกหนูเอง นะถ้าใครจะเก็บคืนนี้ก็เก็บใครจะเก็บพรุ่งนี้เช้าก็ต้องเก็บให้ทันอย่าเป็นภาระเพราะอย่างที่ครูบอกว่าล้อหมุนช้าไปแม้แต่5 นาทีนั่นหมายความว่าเวลาในทันเดอร์โดมเวลาเหยียบเวทีก็ หายไป5 นาที แล้วจงรู้ไว้เลยว่าศิลปินเนี่ย เขาจะหวงแหนเวลา เหยียบเวทีมากๆเพราะเป็นครั้งแรกที่เหยียบเขาไม่คุ้นกับรองเท้าไม่คุ้นกับพื้นไม่คุ้นกับลื่นหรือไม่ พื้นเป็นยังไงอันนั้นสำคัญมากฉะนั้นถ้าคุณออกช้าปุ๊บนั่นคือแปลว่าทุกอย่างช้าหมดเลทหมด นะ เนี่ยก็ เพื่อนๆ เต้ กับ เอาสิ
เพลงรุ่น
เขามีเพลงรุ่น
จริงๆก็รีบแต่งมามันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับแต่ว่าก็นั่งแต่งกัน 4-5 คนนะครับ ก็ ให้ฟังไว้ก่อน
อ๋อตอนที่ออกไปร้องนั่นหรือเปล่า
ถามพี่เต้
อะไร
ฮะ
เป็นเพลงนะ
พี่เล่นพี่ครับคอกีตาร์
กูเปิดเลยนะ
ตั้งใจหน่อยตั้งใจฟังหน่อยนี่เป็นเพลงเมื่อใครจะอัดก็อัดเนาะ
ก็
เดี๋ยวเราหลังจบปู
ครูเป็นอะไรกับพี่แฮกวง Class
ใช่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 จะถาม
พี่แฮกเป็นน้องคนเล็กเป็นน้องคนเป็นน้องชาย คุณพ่อเดียวกันเพราะว่าเป็นมือกีตาร์เหมือนกัน
ก็
ไม่ใช่ลองได้ไหม
ไอ้ก็ให้ปู่เปิดก่อนเลย ก็เนี่ยจะเป็นนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พวกเรา 24 คนจะได้ฟังเพลงธีมพร้อมกัน
ไม่ใช่ธีม
25
เพลงรุ่น
25 คน
เอ้า
โอ้ใช่25 คนที่ได้ฟังพร้อมกันนะฮะ
ก็รีบแต่งเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะกลับมาไม่พร้อมกัน ก็เลย ไม่อยากจะ
เอ้ยเดี๋ยวร้องเพลงไม่เพราะ เดี๋ยวเพลงไม่เพราะนะ
นี่นะ verse หนึ่งเอาเลย
ร้องด้วยป่ะ
วัน ที่เราเดิน ร่วมทางมาด้วยกัน บนทาง
แห่งความฝัน ที่สวยงาม ไม่รู้ ว่าพรุ่งนี้เราจะพบอะไร อาจจะสุขทุกข์หรือเสียใจขนาดไหน แม้จะล้ม จะเจ็บมากเท่าไร เรายังเหมือนเดิม
เราจะเจอกับอะไร
โปรดจำไว้พวกเรายังเหมือนเดิม อยากอยู่เคียงข้างกัน อยากเดินไปพร้อมๆกัน จับมือกันไว้พวกเราไม่ห่างแม้ว่าจะเจออะไรก็ตาม
แสนไกล
สักแค่ไหนก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันถึงแม้เราต้องจากอยากขอให้เข้าใจว่า
ที่ปลายทางฝัน อีกรอบไหม
อีกรอบอีกรอบอีกรอบรอบสุดท้ายพี่ก็
โอเค ขอโทษไม่ได้ซ้อมไม่
ครั้งแรกเอาไปอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ
ไม่ได้ซ้อมเลย เสร็จสดๆมาสดๆเลย
เพลงนี้ชื่อว่า
ปลายทางฝัน
ปลายทางฝัน
แต่งเมื่อวาน อีกรอบไหม
อีกรอบ
อีกรอบนะ เอาใหม่เมื่อกี้รอบนี้ตัดไป
พี่เต้ร้องเลย
ปู่ต้องเปิดอ่ะปู่เป็นคนเรียบเรียง โอ้ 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 ที่เราเดิน
เอาไป
ปู โอ้เขาอัดอยู่นะปู
ง่วงนอนใช่ไหมแป๊บนึง
เร็ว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  ขึ้นเลย วัน ที่เราเดิน ร่วมทางผ่านด้วยกัน ทางแห่งความฝัน ที่สวยงาม
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ เราจะพบอะไร
อาจจะสุขทุกข์หรือเสียใจขนาดไหน พรีฮุก
แม้ จะเจ็บสักเท่าไรความฝัน
ของเรายังเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรโปรดจำไว้พวกเรายังเหมือนเดิม ที่อยากอยู่เคียงข้างกัน อยากเดินไปพร้อมๆกัน จับมือกันไว้พวกเราไม่ห่างแม้ว่าจะเจออะไรก็ตามเส้นทางจะแสนไกลสักแค่ไหนก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันถึงแม้เราต้องจากอยากขอให้เข้าใจว่าจะไปพบกันที่ปลายทางฝัน
พร้อมไหม โอเค ขอบคุณนะคะที่แต่งเพลงเพราะๆให้ฟัง อ่ะโอเค ไปพักผ่อนกันได้แล้วนะคะ ตัดความกังวลทิ้งออกไปให้หมด ยังไงก็ได้เจอกันอีกอยู่ดีเนาะ
ผู้ใหญ่บ้าน
อ่ะ ขา
อ่า
ครูร้องไม่ไหวแล้วลูกเพราะว่า โคนลิ้นเป็นร้อนใน ทรมานอยู่ตอนนี้ เนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มากอดทีทุกคนเลย เก่งที่สุด ไม่เป็นไรครู ครูตัวใหญ่ เป็นเด็กดีนะ ไป ไปมา ไปนอนไปนอน ไปนอนไปนอน
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ไปนอนลูกไป ผ่อน สู้ๆ ไป
ขอบคุณนะครับ
ไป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  ผ่อนพักผ่อนพักผ่อน นี่หัวเป็นอะไรลูก
ครูจุก
สู้ๆ นอน เรียบเรียงใหม่นะทีนี้เราเปิดเผยแล้วเพลงนี้ก็จะได้ช่วยกันร้อง โอเคมันมีวันรีแลกซ์ของเราอยู่แล้วนี่ ค่ะ นอนเยอะๆนะลูกนะนอน ไม่บวมแล้วล่ะเพราะว่าเราไม่ได้ร้องต่อเนื่อง ไป พักผ่อน สู้ๆ พรุ่งนี้ครูคาดหวังจะเห็นโชว์ที่สนุกที่สุดนะไม่นะเอาให้แบบเต็มที่เลยอะส่งให้ถึง อะไรนะ ไอ้โย่ โอเค เป็นผู้หญิงแต่งตัวสวยๆฝันดีลูก บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ถ้าไม่กินอะไรแล้วนะลูกนะถ้าเต็มที่ก็แบบนมอุ่นๆสักหน่อยก็โอเคอย่าให้มันจุกท้องบ๊ายบายถ้าใครรู้ตัวว่าตาจะบวมก็ประคบ ดึกมากแล้วนอนซะ